ค่ะ
เออยังไงคะทำอะไร
ก็ตอนนี้ก็รับส่งลูกไปโรงเรียนค่ะ อาชีพนะคะ
เออ
ค่ะ
เป็นไงเห็นว่าอ่าเมื่อกี้ได้ข่าวว่าจะกลับมา comeback ละคร
ไม่รู้เหมือนกันน่ะค่ะ ต้องถามผู้จัดการ
เออ
ไม่แล้วผู้จัดการรับให้หรือยังครับ
รับแล้วนะเรายังไม่รู้ตัวเหรอ
<chuckles> รู้ตัว รู้ตัวค่ะ
เออเป็นไงทำไมทำไมถึงตัดสินใจกลับมาพี่
อ่าเป็นยังไงบ้างครับบทบาท
อันนี้ก็ยังพูดอะไรมากไม่ได้อะค่ะ อืม
เป็นโปรเจกต์ใหญ่เหรอครับ
ก็เตรียมตัว คะ
เป็นโปรเจกต์ใหญ่เหรอครับหรือว่าไง
ไม่ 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 ไม่ทราบเหมือนกันน่ะ เพราะว่า
อันนี้คืองานละครหรืองานหนังอะ
งานละคร
อืม
งานละคร
แล้วบทบาทยังไงครับที่พอแง้มๆนิดเดียว
ก็ตำ ไม่ ไม่ ไม่แน่ใจอะ
อ่ะเหตุเหตุผลที่เราอยากกลับมาแล้วมันคิดถึงหรือมันยังไงอะไรอย่างเงี้ย
เออว่า อ๋อโอเค คือ คือจริง ๆ ตัวกระแตเองอะ กระแต กระแต เอ่อ เลี้ยงลูกเป็นหลักอะนะคะ แต่ว่าคือถ้า ถ้ามีละครเข้ามา อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ เราก็แล้วแต่ผู้จัดการ แล้วก็เราก็ถ้าเกิดบทไหนที่เราอยากเล่น อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะรับเล่น อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ เอ่อ ทำงานบ้าง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบแต่ไม่ ไม่ได้เต็ม ร้อย ขนาดนั้นค่ะ
ตัดสินใจนานไหมคะว่ากว่าแบบ
อันอันนี้กลับมาในรอบกี่ปีอ่ะ
คะ
กลับมาในรอบกี่ปี
ละครเหรอ จริง ๆ กระแตก็เพิ่งเล่นหนังมานะ ก็ ก็ ก็ไม่เท่าไรเองค่ะ
แล้วตัดสินใจยากไหมแบบว่าเออต้องกลับมาทำงานอาจจะไม่ได้อยู่กับลูก
อย่างละครมันยาวอะไรอย่างเงี้ย
ทุกวันอีกอะไรอย่างเงี้ยเอออาจจะใช้เวลา
ไม่ไม่ ไม่ค่ะ ตอนนี้ลูกโตแล้ว ก็แบบว่าจะ
อ๋อ
ก็บอกพี่บุ๋ว่ารับบ้างเล็กน้อย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อโอเคคือใจตัวพี่กระแตก็อยากรับอยู่แล้ว
พอประมาณ ใช่ๆ
แล้วต้องบอกลูกยังไงไหมคะแม่จะกลับเล่นละครแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
ๆ ยังไม่ได้บอกเลย <chuckles>
อ่ะ เจ้าขารู้
<laughs>
สามียังไม่รู้เลย <chuckles>
แล้วแหละ เอาเอา <laughs> ไม่ได้ตกลงกับสามีก่อน
ยังค่ะ ก็คือ คือเขา เขาแล้วแต่เราอยู่แล้วแหละ แต่ว่ายัง ยังไม่ได้บอกช่วงเวลา หรือว่ายังไม่ได้บอกอะไรเลย อะไรอย่างเงี้ย
มันถ้าสมมติเปิดตัวมามันจะแบบว้าวเลยไหมว่าเอ้ยกระแตกลับมา
ไม่หรอก ๆกระแตเนี่ยแหละศุภักษร
อ๋ออ้าวเหรอ เออ
อย่างอย่างสมมติว่าลูกลูกเขารู้ไหมว่าเราเราคุณแม่เป็นนักแสดงเงี้ยเราต้องอธิบายเขายังไงไหมหรือว่าเวลาแบบว่า
ค่ะ เขา เขาจะมีสงสัยบ้างว่า แล้วทำไมคนนี้รู้จักหม่ามี้ ทำไมเดินไปไหนมีคนรู้จักหม่ามี้ อะไรอย่างเงี้ย เราก็จะบอกว่าเราแบบ เออ มีคนรู้จักเรานะ อะไรอย่างเงี้ย เออ ก็ไม่ ไม่ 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 ไม่แน่ใจว่าเขาจะรู้
เขาเคยเขาเขาเคยดูละครเราบ้าง
ลึกขนาดไหน ไม่เคยค่ะ
ไม่ให้ดูหรือว่าไงครับ
ไม่เคยให้ดู
คือกระแตไม่ค่อยให้เขาดูโทรศัพท์เท่าไร
ทีวี
TikTok อะไรอย่างเงี้ย กระแตไม่ได้ ไม่ได้ให้เขาดูอะไรอย่างงั้นเท่าไร อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เขาก็เลยไม่ค่อยรู้ว่าเราทำงานอะไรบ้าง
จะได้เห็นเมื่อไหร่พร้อมเปิดตัวเมื่อไหร่ ไม่รู้เลย
ไม่รู้เลย
อ่ะบทที่ถ้ากลับมาอยากมาเล่นแบบไหนสำหรับตัวเราอะไรเงี้ย
โอ้โฮ กระแตได้ ได้ ได้ทุกบทอะค่ะ แล้วแต่ว่า แล้วแต่ว่าทาง ทางผู้ใหญ่จะให้กระแตเล่นบทไหน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างอย่างนี้พอเราเรามีลูกแล้วอย่างเงี้ยครับมันการเลือกรับงานมันก็จะแบบไอ้นี่ขึ้นไหมแบบ ไม่อยากให้ลูกเห็นอะไรแบบนี้ก็แบบ
มันมี มีส่วนค่ะมีส่วน
มีส่วน
พี่กระแตครับขออนุญาตถามพอดีว่าเห็นว่าไปงานวันเกิดของพี่ฮาน่าอะไรเงี้ยแต่หลายคนก็จะโฟกัสคนที่อยู่ข้างๆของพี่กระแตคือพี่โอภัทจิราแล้ว
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็หนุ่มข้างกายเขาหลายๆคนบอกน้องอ่ะเออคนนั้นคือหนุ่มตีคนใหม่ของพี่โอหรือเปล่ายังไงครับ
ถามพี่โอ๋ดีกว่าค่ะ
เออ
ถามพี่โอ๋ดีกว่านะคะ
เพราะว่าเห็นเขาเห็นเห็นพี่กระแตอยู่ในนั้นด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อันนี้เป็นเรื่องส่วนตัวของพี่โอ๋อะค่ะรบกวนไปถามพี่โอ๋ดีกว่าค่ะ
อืม อืม
งั้นงั้นถามในแง่ของน้องพี่สาวเรา
แล้วเป็นยัง
happy ไหมคะช่วงนี้
เขา happy อยู่แล้วนะคะ พี่โอ๋เขาเป็นคนน่ารัก
<laughs>
แล้วก็อารมณ์ดีมาก ๆ อะค่ะ อืม เขา เขา เขาไม่ค่อยมีเรื่องอะไรที่ ที่ไม่สบายใจเลยอะค่ะ เขาจะยิ้มแย้มตลอดเวลา
อ่าดูแบบ puppy love อะไรอย่างงี้แบบหวานหวาน
เขาก็ เขาก็ยิ้มแย้ม เขาก็ดูมีความสุขงี้มา มาพักใหญ่ ๆ แล้วนะคะ
อืม
คือแบบดุ ดูเขา เขาก็ เขาเรียกว่าอะไรอะ เขาเป็นคนที่ nice มาก ๆ แล้วก็เป็นคนที่เจอกับเรา แล้วเขาก็แบบยิ้มแย้มตลอดเวลาอยู่แล้ว อะไรอย่างเงี้ยค่ะแยกไม่ออกค่ะ
อืม เอ
อ่
แยกไม่ ออก
อ
า
เรียกว่าเห็นเพื่อนมีความสุขแล้วก็ happy ใช่ไหมคะ
แฮปปีค่ะแฮปปี
เออ
ถามถึงพี่หนิงนิดนึงให้กำลังใจพี่หนิงยังไงบ้าง
เขาได้ออกมาปลดปล่อยตัวเองแล้วครับได้ออกมาพูดในสิ่งที่หลายๆคนสงสัยอะเนาะ
เอ่อ คือกระแตก็เป็นน้องที่รู้เรื่องนี้มาตั้งนานแล้วนะคะ แล้วก็เราก็เหมือน เขาเรียกว่าอะไรอะ อยากให้ถึงวัน วัน วันนี้ คือกระแต ช เชื่อว่าพอถึงวันที่เขาแบบได้ปลดปล่อยแล้วเนี่ย เขาก็คงมีความสุขขึ้น อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาคงแฮปปีขึ้น แล้วก็ เอ่อ กระแตก็เป็นห่วงเรื่องของ เรื่องของสภาพจิตใจของพี่เขาหลังจากนี้แค่นั้นเองอะค่ะ ก็คือแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ ตอนเนี้ยคือเขาก็มีความสุข อะไรอย่างเงี้ย กระแตก็อยากให้เขามีความสุขอย่างเงี้ยต่อไปเรื่อย ๆ ไม่อยากให้เขาคิดมากอะไรแล้ว ทุกอย่างคือเดินหน้าต่อไปมีความสุขอย่างเดียว
ที่ผ่านมาเราต้องช่วยปลอบใจพี่สาวยังไงบ้างหนักใช่ไหมเพราะว่าคือในหน้ากล้องอะทุกคนอาจจะเห็นความเข้มแข็งของพี่หนิงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ๆ ๆ ๆ เขาเป็นคนแบบ ชอบแสดงความเข้มแข็งมา แต่ว่าลึก ๆ เขา เขาก็ไม่ได้ ไม่ได้เข้มแข็งงั้นหรอกค่ะ
ก็ผู้หญิงคนนึง
ใช่ เขาก็ผู้ ผู้หญิงคนหนึ่ง อะไรอย่างเงี้ย
แต่ตอนนี้ถือว่าเขาน่าจะดีขึ้นใน
อืม คิดว่านะคะ หวังว่าเขาคงจะดีขึ้น เขา ตอนนี้เขา เขาแต่งงาน แต่งกับงานค่ะแต่งกับงาน
แต่งกับงานตกใจอ๋อแต่ง
ทำแต่งงานทำแต่งงาน
แต่งกับงานค่ะ
งานเออ
แต่งกับงาน
แล้วเราคอยแบบว่าเอ้ยแบบคอยไปอยู่กับเขาหรือว่าเออพี่แบบแบบอยากไปหามาให้ไปหาไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยมีแบบคอยไปอยู่เป็นเพื่อนเขา
ก่อนหน้านี้ก็มีค่ะ ก่อนหน้านี้ก็มี แล้วก็ตอนนี้ก็เขาทำงานแบบแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยอะค่ะ คือ คือแทบจะไม่ค่อยมีเวลาเลย
ตอนนี้เป็นห่วงเรื่องอะไรพี่สาวคนนั้น
เรื่องสุขภาพ ทำงานเยอะ ๆ พักผ่อนด้วยนะคะ คือเขาทำงานแบบเยอะมากจริง
ได้
ๆ แบบได้ยินมาแล้วก็ตกใจแบบว่า เออ พี่หนิงคือบางทีก็พักบ้าง อะไรอย่างเงี้ย แต่เขาก็มีความสุขกับการที่เขาได้ทำงานด้วย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อยากให้มีคนดีๆมาช่วยดูแลพี่สาวเรา
อยากมากค่ะ แต่ว่า กระแตว่าเขา เขาคงมีความสุขที่ได้ทำงานแบบนี้มากกว่า อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณพี่แป๊กค่ะ
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ